เปิดตัวเหรียญ Plearn อนุมัติซื้อขายบน Bitkub ผนึกกำลัง 3 พันธมิตร เสริมแกร่งต่อยอดดิจิทัลแอสเซทกับไลฟ์สไตล์ เดินหน้าผลักดันไทยสู่เวทีโลก สัญญาณดิจิทัลเริ่มกลับมาสู่ช่วงเฟื่องฟู เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่นักลงทุนต่างรอคอยกว่า 3 ปีแล้ว ที่เหรียญ Plearn หรือ PLN ได้เกิดขึ้นจากกลุ่มนักธุรกิจหลากหลายเชื้อชาติในเอเชีย ซึ่งจดทะเบียนบริษัทในประเทศสิงคโปร์ ได้เริ่มสร้างโมเดลในการทำธุรกิจ ร่วมกับ 3 นักธุรกิจไทย ภายใต้บริษัท Creative Lifestyle Venture หรือ CLV ซึ่งเป็นเจ้าของเรือและคลับ โดยถือเป็นผู้ให้บริการเรือยอชต์และคลับอันดับหนึ่งในระดับบนพื้นน้ำลำน้ำเจ้าพระยา กับโครงการ Plearn Club ภายใต้ Plearn Collection ซึ่งให้ความร่วมมือดังกล่าวในการใช้เหรียญ PLN เป็น Utility Token เพื่อให้สมาชิกได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษในการใช้เรือยอชต์และคลับต่างๆ ควบคู่ไปกับการสร้างสังคมของผู้สนใจในสินทรัพย์ดิจิทัล นอกจากนี้ PLN และ Plearn Club กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเรื่องความร่วมมือทางธุรกิจกับ Future Media Group Holdings โดยคุณชัชวาล เจียรวนานนท์ เพื่อสร้างประโยชน์ในการใช้บริการ Ecosystem ของ Plearn ให้กับสมาชิก Future 500 และสมาชิกของ Plearn ในอนาคตต่อไป ทั้งนี้เหรียญ Plearn ได้เข้าเทรดในกระดาน Bitkub Exchange ตั้งแต่เปิดบริการซื้อขายเหรียญ PLN วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา
อยากให้ช่วยพูดถึงการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับก็วันนี้เป็นการแถลงข่าวครับผมก็เล่าเรื่องที่เหรียญ Plearn นะครับผมซึ่งเป็นเหรียญ governance ของคลับเราครับก็ได้ list บน Bitkub นะครับก็จะมีการเล่าว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราทำอะไรอัปเดตการขยายเรือนะครับซึ่งพี่ต้อมก็บริหารเรือขยายมามีหลายลำ member ที่เข้ามาถือเหรียญก็สามารถเข้ามาใช้ benefit ต่างๆจุดประสงค์ก็เพื่อให้ลูกค้าที่อยู่บนBitkub Exchange นะครับอาจจะเข้าใจเข้ามาดูรายละเอียดของโปรเจกต์ Plearn ครับ
ค่ะความน่าสนใจของเหรียญ Plearn อยากให้ช่วยอธิบายสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับก็เหรียญ Plearn เนี่ยเป็นเหรียญที่เป็น สำหรับ Luxury Lifestyle นะครับผมก็คือคนที่สนใจเนี่ยสามารถถือเหรียญ Plearn นะครับก็จะมีอยู่บนเว็บไซต์ชื่อ plearnclub.com ว่าถ้าเกิดว่าถือเหรียญแล้ว tier ต้องถือเหรียญเท่าไหร่จะเป็น Member tier อะไรแล้วก็จะได้ Benefit ในการเข้ามาใช้คลับซึ่งเป็นเฉพาะ Member Only ของเราได้รับส่วนลดหรือว่าส่วนลดในการใช้คลับหรือว่าใช้เรือยอชต์ซึ่งก็อยู่ตรงเรานี้อยู่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคลับเราก็สวยงามครับอยู่ตรงข้ามแล้วก็มีตรงข้ามไอคอนสยามครับแล้วก็มีเรือให้ใช้บริการอยู่4ลำนะครับผมก็เป็นเรือยอชต์หลายๆขนาดครับผม
มันมีข้อจำกัด สำหรับเหรียญ Plearn ไหมคะในการเข้ามาใช้บริการเรือยอชต์หรือว่าคลับเนี้ยค่ะ
อ๋อครับผมก็จะมีขั้นต่ำของการถือเหรียญอยู่ครับก็ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เยอะอะไรครับผมก็มีตั้งแต่ไม่กี่ร้อยเหรียญไปจนถึงหลายพันหลายหมื่นเหรียญครับก็ผู้สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยใช่ครับ
ค่ะในส่วนของเรือยอชต์ให้บริการอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผม
ครับวันนี้เรามีเรือยอชต์46 ฟุตนะฮะจากสั่งต่อจากประเทศฝรั่งเศสนะครับมาให้บริการในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเรามี route ที่วิ่งเนี่ยอยู่2 route หลักๆ route ที่ 1 ก็คือวิ่งผ่านจากตรงนี้นะครับไปที่วัดอรุณนะครับแล้วก็ไปจนถึง ท่าน้ำนนท์แล้วก็ไปถึงปากเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดแล้ววนกลับมานะครับจะใช้เวลาประมาณสักประมาณ 4 ชั่วโมง อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะออกไปที่บางกระเจ้า นะครับผ่านสะพานพระราม 9นะครับไปยัง วงแหวนอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วก็วนกลับมาก็อีก 4 ชั่วโมงนะครับซึ่งทั้ง2 route เนี่ย จะขับเน้น เรื่องราวของประวัติศาสตร์ของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็เรื่องราวของความเป็นมาเป็นไปของกรุงเทพมหานครตั้งแต่รัตนโกสินทร์นะครับ ตรงนี้เนี่ย พวกเรามีความมั่นใจทุกคนมีความรู้สึกว่า ประเทศไทยสวยงามนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามมาก แต่ยังไม่มีเรือยอชต์เข้ามาให้บริการนะครับเราน่าจะเป็นคนแรกๆ หรือเรียกได้ว่าเป็นผู้นำในการนำ Luxury Lifestyle ผ่านเรือยอชต์นะครับจากประเทศฝรั่งเศสเนี่ยฮะเข้ามาให้บริการในแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ให้บริการหลักในรูปแบบนี้ไปเลย นอกจากเรือยอชต์46 ฟุต 2 ลำนี้แล้วเนี่ยเราก็มีเรือขนาดเล็กยี่ห้อ Chris Craft นะครับซึ่งก็เป็นเรือคลาสสิกจากประเทศอเมริกานะครับ21 ฟุต เป็นเรือ ที่ตกแต่งด้วยไม้ teakwood นะครับไม้สักนะครับ แล้วก็มีประวัติศาสตร์จากประเทศอเมริกานะครับเข้ามาให้บริการวิ่งไปวิ่งมาในเจ้าพระยา ซึ่งก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีคนใช้งานอยู่มากมายเช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มเรือของเราพวกเราตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นอกจากเรือที่เรามีให้บริการแล้วก็มีคลับ อยู่ที่นี่นะครับที่ใช้เป็นทั้งที่สังสรรค์ เป็นทั้งที่ให้ความรู้นะครับ เป็นทั้งที่ให้ประสบการณ์คุยเรื่องงานต่างๆนะครับ เราทำอย่างนี้กันมาเกือบ3 ปีแล้ว
อืม
นะครับเราก็มีความแข็งแรงจนกระทั่งเราไปขยายเพิ่มขึ้นที่เชียงใหม่ นะครับ แล้วเราก็คิดว่าในปีหน้าหลังจากที่เราเข้าเอานำเหรียญ Plearn ซึ่งเป็นรูปแบบของสมาชิกเนี่ยเข้าไป list อยู่ในBitkub Exchange แล้วเนี่ยเราคิดว่าจะมีผู้คนจำนวนมากที่เข้าถึงเหรียญประเภทนี้ได้เยอะมากขึ้นนะครับแล้วทำให้เรามีโอกาสที่จะขยาย ecosystem หรือสังคมแบบนี้กันเติบโตไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่มากขึ้นนะครับไปยังภูเก็ตเช่นเดียวกันครับ
ในส่วนของความพิเศษล่ะคะสำหรับผู้ที่ถือเหรียญ Plearn มาใช้บริการมันจะมีความพิเศษอะไรนอกเหนือจาก บุคคลทั่วไปที่แบบว่าไม่ได้แบบใช้เหรียญ Plearn อย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่า เวลาที่นักลงทุนนะฮะถือเหรียญ Plearn แล้วเนี่ยปกติถ้าเป็นเหรียญอื่นอาจจะแค่ถือเหรียญเพื่อการลงทุนเฉยๆนะครับแต่วันนี้การถือเหรียญ Plearn เนี่ยก็สามารถมาใช้ member นะครับแล้วก็มีโอกาสในการมาใช้ community ต่างๆ เวลาจัดงานสัมมนาปาร์ตี้ต่างๆ ก็มีโอกาสได้มาร่วมรวมถึงรับความรู้นะครับต่างๆมากมาย
ใช่ครับ
และก็ยังมีสิทธิพิเศษต่างๆในอนาคตที่เราเตรียมอีกมากมายใน ecosystem ของเราในกับคลับอื่นๆหรือ
ใช่ครับ
partner อื่นๆในทั้งในและต่างประเทศนะครับ
ใช่ครับก็สิ่งที่ต่างอันหนึ่งก็น่าจะเป็นกลุ่มผู้ก่อตั้งเหรียญนี่แหละครับเราก็แต่คนก็มีประสบการณ์เรื่องการลงทุนถ้าเรื่องคริปโตเคอเรนซีอย่างนี้ก็จะทางเป็นทางผมพี่ต้อมก็เป็นพวกเรือไลฟ์สไตล์ต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆแล้วพอ
อืม อืม
founder เราเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือกลุ่ม community ของเรานะสมมติคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะเจอ community ที่ดีมากๆครับก็ใน community เราก็มีเพื่อน shark ของผมใช่ไหมครับมีน้องๆที่อยู่ในวงการนักลงทุนอะไรต่างๆกลุ่มนี้เป็น member ที่มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วผมว่าตรงนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงมากอะคุณไม่ได้เจอคนพวกเนี้ยที่ทั่วไปแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราวางรากฐานตรงนี้ไว้ให้ครับสมมติอยากจะเจอผมเนี่ยบอกว่าโอ้มาเป็นสมาชิก Plearn Club แล้วบอกว่ามาใช้ผมมาอยู่ที่คลับเราเจอผมเนี่ยโอ้ผม happy อยู่แล้วใช่ไหมครับก็ง่ายกว่าไปอยู่ดี random หาคนทักไลน์มาอะไรอย่างนี้แน่นอนใช่ครับ
ครับ
ค่ะสำหรับปีหน้าวางโปรเจกต์ไว้ยังไงบ้างคะ
แล้ว ครับตอนนี้วันนี้เราก็มีอีกข่าวนึงที่เราจะแถลงนะครับเราก็มีพันธมิตรเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ระหว่างการพูดคุยเรื่อง benefit กันนะครับก็คือนิตยสาร Fortune ที่เป็นนิตยสารที่มีอายุมากกว่า 90 ปีเกือบ100 ปีแล้วระดับโลก ก็คือในกลุ่ม Fortune 500 ก็จะมี CEO หรือผู้บริหารระดับสูงระดับโลกเนี่ยก็จะใช้บริการของเราในอนาคตนะมี benefit ต่างๆให้กลุ่มนี้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีทางคุณชัชวาล เจรวนนท์นะครับมาเป็นพันธมิตรเพิ่มเติมนะครับก็จะมีอย่างนี้เพิ่มเติมอีกเรื่อยๆเลยนะครับในอนาคตต่อไปครับผม
ใช่ครับ
พูดถึงโปรเจกต์ต่อไปนิดนึงค่ะ
ได้ครับผมก็โปรเจกต์นี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่บอกว่าหา member เพิ่มใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วหลังจากจริงๆวันนี้เราก็จะเริ่มมี member ที่สนใจในเรือเราก็อาจจะมีการคุยว่าเรามีเรือเพิ่มเติมแล้วอาจจะตกแต่งเรือเป็นสไตล์ให้กับที่ member ต้องการเวลาจะมาใช้งานสมมติ member เป็น member แบบจะมี tier พิเศษใช่ไหมครับเวลาจะมาใช้งานเนี่ยก่อนจะมาใช้เนี่ยเราจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งให้เป็นลายของบริษัท member อะไรเงี้ยก็จะมีของสนุกสนุกครับก็จะมี member tier พิเศษที่สามารถเข้ามาแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้ได้อันนี้ก็เป็นจนถึงอีกหน่อยอาจจะเป็น Luxury Lifestyle อื่นจะเป็นรถสปอร์ตหรืออะไรก็ค่อยๆทำกันไป ใช่ครับแต่ว่าไอ้เรือที่ตกแต่งเป็นลายพิเศษเนี่ยก็เริ่มเลยวันนี้ครับก็เดี๋ยววันนี้พอเสร็จอันนี้ก็จะมีการพูดคุยว่าเล่าเรื่องการเป็น tier พิเศษที่แบบตกแต่งเรือเป็นสไตล์ของคุณให้ ใช่ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากถึงเหรียญ Plearn สักนิดนึงสำหรับผู้ที่สนใจค่ะ
อ๋อได้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็จริงๆแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องการเล่า step ที่เหรียญ Plearn เนี่ยเข้าไปใน Bitkub Exchange นะครับก็เหรียญ Plearn เนี่ยก็จริงๆก็ founder ก็ตั้งใจทำครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีการออกแบบเหรียญมาทั้งในเรื่องของการมี benefit ในการใช้หรือว่าแม้กระทั่งถ้าเข้าไปศึกษาลึกๆเนี่ยก็จะมีการเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีการใช้งานมากขึ้นเนี่ยราคาเหรียญก็น่าจะค่อยๆขยับก็อาจจะดีทั้งในแง่ของการเป็น member แล้วก็เป็นการลงทุนในระยะยาวนะครับก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อเหรียญ Plearn ได้ที่ Bitkub Exchange ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ได้ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอยืน insert แป๊บนึงนะคะ